สวัสดีค่ะพบกับติวเตอร์เยลอีกแล้วนะคะใน DanishRoom วันนี้ติวเตอร์เยลมีประโยคถามตอบมาฝากทุกคนในห้องเรียน DanishRoom ด้วยนะคะ ก็เป็นประโยคเกี่ยวกับคนข้างๆของเรานะคะ เราควรจะให้ความใส่ใจเขาโดยการถามว่า เอ้ยวันนี้คุณมีวันที่ดีหรือเปล่า หรือว่าวันนี้คุณทำอะไรมาบ้าง หรือว่า วันนี้ วันของคุณวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง เราควรจะถามอย่างไรในภาษาเดนมาร์กนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ประโยคแรกกันเลยค่ะ Hvad har du lavet i dag? Hvad har du lavet i dag? วันนี้เธอทำอะไรมาบ้าง Hvordan har din dag været? Hvordan har din dag været? วันนี้ของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะ Har du haft en god dag? Har du haft en god dag? เธอมีวันที่ดีหรือเปล่าวันนี้ คราวนี้เรามาฟังคำตอบของทั้ง 3 ประโยคนี้บ้างนะคะ ว่าเราควรจะตอบอย่างไร หากเขาถามเรากลับมาหรือว่าเวลาเราถามเข้าไปนะคะ เราจะได้ฟังรู้เรื่องนะคะเดี๋ยวเราไปฟังคำตอบกันเลยค่ะ Hej.
Hej.
Hvad har du lavet i dag?
Jeg har været ude at shoppe sammen med min kone.
Hvordan har din dag været?
Den har været god, tak.
Har du haft en god dag?
Ja tak, det har været en dejlig dag.
Ej, du har en luksusliv, Henrik.
Simpelthen. Tænk at få lov til at shoppe med sin kone.
Tak. Ja. Tak for svar.
Ja, velbekomme.